มณีหน้าม้า ฉากที่1คำสาปปริศนา แก้วเด็กหญิงวัย 12 ปีผู้มีหน้าม้าสวยเป็นเอกลักษณ์กำลังเล่นกับวาฟเฟิลและรินาอยู่ในสวนโรงเรียนทันใดนั้นมะขามโป๊ยและเจ๊งก็เข้ามาหยอกล้อแก้วตามปกติมะขามเผลอแตะแขนแก้วโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้นร่างของแก้วเปลี่ยนไปหัวของเธอกลายเป็นหัวม้ากล้ามเนื้อแข็งแกร่งพุ่งพรวดทุกคนตกใจสุดขีด ฉากที่2ความลับที่ถูกเปิดเผย วาเฟิลและรินารีบพาแก้วไปซ่อนในห้องพยาบาลหลังเลิกเรียน แก้วเริ่มกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ รินาหยิบสมุดบันทึกโบราณของคุณยายแก้วมาเปิดอ่าน พบเรื่องราวเกี่ยวกับมณีหน้าม้า เครื่องรางที่ตกทอดในตระกูลแก้ว และคำสาปที่ทำให้เธอกลายร่างเมื่อถูกผู้ชายแตะตัว ฉากที่ 3 มะขามตัวแสบ แม้จะเห็นกับตาว่าแก้วกลายร่างเป็นมนุษย์ม้า แต่มะขามก็ยังคงหาโอกาสแกล้งเธออยู่ดี เขาอยากเห็นแก้วแปลงร่างอีกจึงแกล้งทำเป็นสะดุดแล้วแตะแก้วอีกครั้ง คราวนี้แก้วโกรธจัดวิ่งไล่เตะมะขามไปทั่วสนามเด็กเล่น ฉากที่ 4 ภารกิจตามหามณีหน้าม้า วาเฟิลและรินาค้นพบว่ามณีหน้าม้าที่แท้จริงอาจอยู่ในห้องเก็บของเก่าใต้โรงเรียน พวกเธอจึงชวนแก้วไปค้นหาทว่ามะขามโป๊ยและเจ๊งดันแอบตามไปด้วยกลุ่มเด็กต้องเผชิญกับทางเดินลับและปริศนามากมาย ฉากที่ 5 ศัตรูปรากฏตัว ขณะกำลังค้นหามณีหน้าม้าเด็กๆถูกขัดขวางโดยผู้เฝ้าประตู วิญญาณม้าลึกลับที่คอยปกป้องสมบัติแก้วต้องใช้พลังมนุษย์ม้าต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อนๆมะขามเริ่มรู้สึกผิดที่เคยแกล้งแก้ว ฉากที่ 6 คำสาปและมิตรภาพ แก้วสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ และช่วยให้กลุ่มเพื่อนผ่านด่านสุดท้ายไปได้ พวกเขาพบมณีหน้าม้าและเรียนรู้ว่าคำสาปจะคลายลงเมื่อแก้วเชื่อมั่นในตัวเอง มะขามสัญญาว่าจะไม่แกล้งแก้วอีก แต่ก็แอบกระซิบว่า แต่ถ้าอยากให้กลายร่างก็บอกได้นะ